สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ปุ๋ยกับสิพาเฮ็ดขนมปังนะคะสิเฮ็ดใส่หยังมื้อนี้สิเฮ็ดใส่เบคอนค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็หั่นแป้งนะคะ อันนี้เราต้องหั่นแนวขวางนะคะ ไว้ ชิ้นที่หนึ่ง โอเคค่ะ เฮากระตั้งไฟนะคะ อันนี้นะคะคือเบคอนนะคะ เอาไปทอดนะคะ เอาไปน้ำหน้ากระทะนี่แหละค่ะ ให้มันร้อน เป็นยังไงคะ สบายดีกันบ่เฮ็ดหยังอยู่กันเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใส่หกชิ้นค่ะ นี่นะคะ เฮาก็สิใส่เบคอนนะคะ เอาไปทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็สิเป็นชีสนะคะ ชั้นที่หนึ่งค่ะ แล้วทีนี้เฮาก็สิใส่ข้าวหม่องของสเปนค่ะ เฮาก็ได้หนึ่งชิ้นแล้วค่ะ เห็นบ่คะ มาลงมือชิ้นที่สองกันเลยค่ะ นี่ราคาอาหารที่นี่ ง่ายๆ ฮ้อนค่ะพี่น้องฮ้อน ใส่แผ่นชีสนะคะ ชีสนะคะ นี่แหละค่ะ มันจะเป็นจังซี่ แล้วก็ใส่ข้าวหม่องนะคะ มันสไลด์เขาจะสไลด์บางๆ อันนี้ถ้าเราหั่นเองมันสิบ่บางจั่งซี้ค่ะ อันนี้ใส่เครื่องหั่น นะคะ ก็เอาผักสลัดปิดโลดค่ะ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ เป็นจั่งซี้ น่ากินบ่ จะอยู่เฮือนหรือไปกินไสตามร้านอาหารมันก็สั่งแต่แบบซี้ล่ะค่ะ แฟนก็ได้ แนวขวางอยู่บ่ บ่ปิด โอเคค่ะ ห่อไปให้แฟนกัน Mira, señal, señal, señal. Dice también.
¿Qué dice?
Hola.
สวัสดีครับ
อร่อยไหมอร่อย
Ahí va.
Dice adiós, ya está.
Bye, ya como.